สำหรับใครที่ flash drive ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาทำการ clean flash drive ก่อนนะครับ อ่า พิมพ์ cmd ครับผม ในช่องด้านล่างนี้นะครับ คลิกขวา run as นะครับ นี่นะครับ จะเป็นขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็พิมพ์นะครับ diskpart นะครับ D I S K P A R T กด enter ครับ อ่า ต่อมากด list disk นะครับ L I S T วรรค D I S K enter ครับ อ่า จะขึ้น flash drive ของเรานะครับ อ่า ของผมจะเป็นอันที่สอง สามสิบสองกิกนะครับ แต่มันขึ้นว่าแค่ ยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็กด select นะครับ S E L E C T วรรค disk ของผมเป็น disk สองนะครับ flash drive นะครับ กด disk สองวรรคแล้วก็สอง enter ครับ อ่า ตอนนี้มันเลือก flash drive นะครับ ต่อมา clean นะครับ พิมพ์นะครับ C L E A N clean enter อ่า ตอนนี้เราทำการ clean นะครับ ต่อมานะครับ พิมพ์นะครับ C R E A T E P R P A R T I T I O N P R I M A R Y create partition primary นะครับ เสร็จแล้วก็ enter อ่า success แล้วนะครับ ต่อมาเป็นการ format นะครับ ก็พิมพ์ format f o r m a t วรรค f s เท่ากับ แปด สามสอง ถ้ากด enter ไปเลยนี่จะมันจะช้ามากนะครับ ผมแนะนำให้เว้นวรรคแล้วพิมพ์ Q U I C K เพื่อเพิ่มความเร็วให้มันนะครับ แล้วก็ enter ไปปุ๊บ อ่ะ อันนี้เรา flash drive เรา clean เรียบร้อยแล้วครับ